โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ขวัญใจ Roblox
ขวัญใจ Roblox
วันนี้เราจะมาเล่น Squid Game อี พี สองวู้ ก็เราเคยเล่น Squid Game ไปแล้วนะครับผม อี พี หนึ่งกันก็สามารถกลับไปดูก่อนได้นี่ฮะ อันนี้เหมือนเป็นกระจกสะพานกระจกนะฮะเป็นแบบมีหมูมีหมูกันด้วยนะฮะ เรามีวิธีการเล่นดูทุกคนก็คือเดี๋ยวเราอะจะเอ่อทำการให้คนอื่นเขาไปก่อนนะฮะถ้าสมมติเราเขาไปผ่านแล้วก็จะตามเขาไปนะ โอเค แล้วเราก็จะผ่านนะฮะ โอเคจังหวะนี้เฮ้ยใครมันปา โอ้ยแย่ว่ะ แย่มาก เอาใหม่ ไม่เป็นไรทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ช่วยอ๋อ หมู จุดเออ ก็อันนี้พา จะผ่านอยู่แล้ว แย่ ผ่าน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  มามามา เฮ้ย ผ่าน เต้นเต้นโอ้ตะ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  ฮาโร ตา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  จะมีไอ้ด่านเก็บจากผมขึ้นในนะกึนโตเก ขึ้นในนะกึนโตเกนะนิงานิงานานามานะจูแอนจูชิตา ขึ้นในนะนีนันซอง ลาลาลานูนันยองลาลาลานาซูกาวะกะเดจูทา เรียบร้อยครับผมสิบหกคน ต่อไปก็จะเป็นแปดนะ ฮ่าโอ้ย เงินอย่างเยอะเลยแต่ไม่ได้เงินจริง อืมอุ้ยมี วี พี ด้วยอ่ะ มีไอ้บอสฟันแมนด้วย อันนี้เป็นซิปฟอร์มนะผมก็ มันจะต้องอยู่บนแผ่นแผ่นไอ้ที่ เป็นแผ่นแผ่นแท่งๆอ่ะแล้วก็ต้องห้ามหล่นลงลาวานะฮะ จากที่ดูจากภาพอะนะ โหเสียงคือแบบ จี้ ต้องไปไหนอะ โอ้ยอย่านะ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  เฮ้ย ต้องระวังคนผลักเราออกไปนะทุกคน อืม อ้าย เอ้ยเกือบ ไปฝั่งนี้ อุ้ย โอ้ผ่านผ่านอ๋อโอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน ตกใจเมื่อกี้นึกว่าตัวเองตาย หกหมื่นเก้าหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท อะไรอ่ะสโนเดโกโกวานะฮะ โกโกวาน่ารักมากเลยอ่ะชอบอ่ะ Don't fall in อันนี้ไม่รู้ต้องเล่นยังไงนะฮะ เหลือเจ็ดคน คุณนัท zero ฮะ อ้าย อ้ายอ้ายอ้าย อ้าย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  อย่า อืออย่านะ อย่านะ ไม่นะ เราต้องอย่าตาย ว้าว ค่อยๆละค่อยๆละ โอ้ โอเค น้ำแข็งไปดิน้องอุ้ยไม่โดน โอเค สองคน ของอะไรน้องโกโกวา ไป ไม่ โอ้โหจะผ่านอยู่แล้ว เมื่อกี้เราของขวัญแล้วตกโอ้โห แย่ โอ้โหว่าเลย โอ้โหไม่นะจะผ่านอยู่แล้วอ่ะ จะผ่านอยู่แล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์จะผ่านแล้วอ่ะไม่น่าไปเก็บของขวัญเลยอ่ะถ้าไม่ไปเก็บของขวัญมันก็ผ่านอ่ะ โกรธเกมนี้แล้วจะไม่เล่นเกมนี้แล้วโกรธ ไปแล้วทุกคนก็ถ้าอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์มากันโกรธแล้วเกมเนี้ย